อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพะทานังธัมมะทานังชินาตี ติ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสอน ของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ขอถวายสักการะองค์หลวงพ่อผาเงาขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณพระพุทธิยานมุนี รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายหลวงพ่อเจ้าวาดวัดพระธาตุผาเงาขอถวายความเคารพ พระเถรานุเถระเจริญพรบรรดาคณะศรัทธาทุกท่าน ที่ได้มาร่วมในวันนี้ก็คือวันธรรมสวนะ หรืออีกวันหนึ่งซึ่งเรียกว่าวันมหาปวารณาก็คือเป็นวันที่บรรดาภิกษุ และ ผู้ที่ได้เข้าอยู่จำพรรษาในอาวาสนั้นๆอาจจะได้ทำการปวารณาหรือเป็นวันที่ยังส่งให้รู้ทั่วว่าวันนี้ล่ะเป็นวันสิ้นการฝนแล้ว ก็เปรียบเสมือนว่าตอนที่เราเข้าพรรษาคณะศรัทธา จะเรียกว่าวันอธิษฐานเข้าพรรษานั่นก็คือการพักการฝนก็คือเรียกว่าพักฝน แต่วันนี้เป็นวันมหาปวารณาก็คือวันที่จะต้องทำการปวารณาบอกกล่าวเช่นบางทีในการที่อยู่ร่วมกันมีอะไรที่ผิดพลาดไม่ว่าด้วย การฟังหรือด้วย การตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีกับบรรดาผู้ที่อยู่ร่วมกันในที่นี้ก็คือบรรดาพระภิกษุ ก็สามารถที่จะบอกกล่าวตักเตือนกันได้ ดังนั้นเมื่อคณะศรัทธาที่ได้มาร่วมกันในวันนี้แสดงว่าเราท่านทั้งหลายก็ได้ร่วมกันทำบุญตั้งแต่ต้นเป็นประจำตั้งแต่วันเริ่มเข้าพรรษามาจนวันนี้ก็เป็นวันออกพรรษาเช่นเดียวกันคณะศรัทธาเมื่อตะกี้ท่านก็ได้ฟังพระเดชพระคุณพระพุทธิยานมุนีบอกแล้วว่าในการถวายผ้าจำนำพรรษาอานิสงส์จะเป็นอย่างไร อานิสงส์ก็คือ บุคคลที่ได้ถวายผ้าจำนำพรรษานี่นะคณะศรัทธาอานิสงส์ก็คือจะเป็นเทพบุตรเทพธิดาแน่นอน ซึ่งในอดีตการผู้ที่ถวายก็ชื่อว่าติสสะเป็นผู้บุคคลที่ถวาย บุคคลที่ได้ถวายก็จะมีอานิสงส์เมื่อถวายเสร็จก็จะ ละอัตภาพโลกนี้ไปก็คือเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกก็คือเมื่อกายแตกขันดับไปเป็นที่เรียบร้อยท่านก็ละจากอัตภาพนี้ไปเสวยสุขวิมานอยู่บนสวรรค์ ซึ่งจะมีบรรดา นางอัปสรต่างๆหรือว่านางฟ้า เป็นบริวารเยอะแยะเพราะอานิสงส์ในการถวายผ้าจำนำพรรษาซึ่งผ้าจำนำพรรษาเนี่ยนะคณะศรัทธาจะแจก จะต่างจากผ้าที่เรียกว่า ผ้าอาบน้ำฝนต่างๆเหล่านี้แต่ใช้ชื่อว่าผ้าจำนำพรรษาเช่นเดียวกันผู้ที่มาบอกก็คือพระโมคคัลลานะ ก็ได้ ขึ้นไปท่องยัง สวรรค์เมื่อกลับลงมาเฝ้าพระพุทธองค์ที่พระเชตวัน เมื่อเข้ามาเห็นพระพุทธองค์กำลังนั่งอยู่แสดงธรรมโดยมีบริษัททั้งสี่ก็มีภิกษุภิกษุณีและก็มีอุบาสกอุบาสิกาแวดล้อมอยู่ก็เข้าไปกราบกับพระพุทธองค์และก็ถามพระพุทธองค์พระพุทธองค์ก็บอกว่าโมคคัลลานะเธอก็ได้เห็นแล้วมิใช่หรือว่าที่เธอขึ้นไปนะอานิสงส์ในการถวายผ้าจำนำพรรษาที่ติสสะถวายนะเป็นอย่างไร พระโมคคัลลานะก็บอกว่าพระเจ้าข้า ตัวข้าพเจ้าหรือว่ากระผม ก็ได้เห็นมากาตาเพราะฉะนั้นพระโมคคัลลานะก็เลยบอกว่าบรรดา พุทธบริษัททั้งหลายเหล่านี้ที่มาฟัง ธรรมอยู่เหล่านี้บุคคลใดที่ได้ถวายผ้าจำนำพรรษาบุคคลนั้นก็ได้ชื่อว่า เมื่อเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกไปแล้วท่านก็จะได้รับอานิสงส์ก็คือเป็นเทพบุตรเทพธิดาอย่างที่ ตัวเราเองก็ได้ขึ้นไปเห็นมาแล้วพบมาแล้ว นี่ก็คือประวัติความเป็นมาในการถวายผ้าจำนำพรรษาและ เมื่อออกพรรษาแล้วคณะศรัทธาจะมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทุกคนที่ได้ถวายกันไม่ว่าจะเป็นผ้ากฐินซึ่งมีพระภิกษุ30รูปในอดีตกาลคณะศรัทธาซึ่งจะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ที่อยู่ที่เมืองสาวัตถีพอจะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเป็นยังไงคณะศรัทธาเดินทางมาจากเมืองปาถา ก็เดินทางมาซึ่งเป็นระยะทางไกลมาช่วงเข้าพรรษาพอดีโอ้จะไปเดินทางก็ไม่ได้เพราะพระพุทธองค์บอกว่าจะต้องอยู่จำพรรษา เมื่อเข้าพรรษาในที่เมืองสาเกตเดินทางมาถึงเมืองสาเกตเสร็จแล้วภิกษุทั้ง30รูปนั้นก็ได้อยู่จำพรรษาณที่นั่นพอถึงเวลาวันนี้แหละก็คือวันปวารณาหรือว่าวันมหาปวารณาก็ได้ปวารณาออกพรรษาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพอเป็นที่เรียบร้อยก็พระพุทธองค์ก็ทราบข่าวก็เลยบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้อนุญาตอะไรคณะศรัทธาให้รับกฐินได้ ผู้ที่ได้เดินทางมาไม่ว่าจะอยู่จำพรรษาที่ไหน ก็เลยมีการถวายผ้ากฐินขึ้นมา เพราะฉะนั้นคณะศรัทธาในวันนี้ที่บรรดาคณะศรัทธาทั้งหลายได้เดินทางมาตั้งจิตมาแต่ไกล ตั้งใจมาแต่บ้านเพื่อที่จะมาร่วมกันกระทำบุญมาสร้างบุญ และที่สำคัญคณะศรัทธาเวลาแค่1เดือน 1 เดือนเท่านั้นเองที่จะได้ทำกาลทาน เรียกว่า ทานประจำการ 1 ปีมี 1 ครั้งในการที่จะถวายกฐิน เพราะฉะนั้นเมื่อท่านมีโอกาสคณะศรัทธาไม่ว่าท่านจะทำเล็กทำน้อยทำเท่าไหร่ก็แล้วแต่ขอให้เราได้ทำสักครั้งเลยขนาดผ้า จำนำพรรษาอานิสงส์ยังเป็นเทพบุตรเทพธิดา แล้วท่านได้ถวายกฐินให้กับบรรดาภิกษุผู้อยู่ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมตลอดครบถ้วน1ไตรมาสก็คือ3เดือนอานิสงส์ก็จะยิ่งใหญ่กว่าผ้าจำนำพรรษาอีก เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาสคณะศรัทธาจงทำเถอะจงสร้างเถอะ เพื่อที่จะให้เกิดเขาเรียกว่าบารมีที่จะยังตนยังตัวของเราให้เกิดขึ้นไปและที่สำคัญท่านเรียกว่าจะได้ลดความตระหนี่ ความตระหนี่ในที่นี้ก็หมายความว่าเราเป็นผู้ให้เมื่อไหร่ตราบนั้นเราก็จะได้เป็นผู้รับ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักคนหมู่มากนี่ยกย่อมคบหาแน่นอน ส่วนบุคคลใดที่มีความตระหนี่เช่นเดียวกันที่เราเห็นนะคณะศรัทธาไม่ว่าจะเป็น ธงหรือว่าตุงจระเข้นั่นแหละเห็นไหมเศรษฐีผู้ที่มีความตระหนี่ถึงเวลาที่จะทำบุญก็ไม่ได้ทำบุญกลับกลายไปเกิดเป็นจระเข้โอ้ต้องว่ายน้ำตามมาทำไมหนอ เราถึงไม่ได้ทำทำไมหนอตอนมีชีวิตอยู่เราถึงเป็นผู้ตระหนี่เช่นนี้เฉกเช่นเดียวกันเมื่อคณะศรัทธาทั้งหลายมีโอกาสที่จะ สละไม่ว่าจะเป็นกำลังทรัพย์กำลังกายคนละนิดคนละหน่อยมีน้อยก็ทำน้อยมีมากก็ทำมากตามที่เราทำแล้วให้เกิดความสุขใจให้เกิดความสบายใจทำอะไรก็แล้วแต่ที่จะให้เกิดบุญบุญนั้นท่านเรียกว่าความสบายใจบุญนั้นทำแล้วให้เกิดสุขใจบุญนั้นคือความบริสุทธิ์ ดังนั้นก็ขอให้คณะศรัทธาทั้งหลายที่ได้มีโอกาส มาร่วมกันในวันนี้ไม่ว่าจะ มาร่วมกันถือศีลมาร่วมกันถวายพระจำนำพรรษามาร่วมกันสร้างบารมีของตนของตัวให้ดีให้เต็มเปี่ยมทั้งในชาตินี้เพื่ออนาคตที่จะจากไปในชาติหน้าในชาติหน้าก็คือการที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราไม่สามารถที่จะรู้ได้คณะศรัทธาว่าพรุ่งนี้จะมีหรือเปล่าวันนี้ เอาปัจจุบันขณะที่มีอยู่ เพราะพรุ่งนี้ใครจะไปรู้อาตมากำลัง บอกโยมอยู่กล่าวกับโยมเนี่ยลงจากธรรมาสน์ไปกลับไปอาจจะตายก็ได้ ก็ไม่แน่เพราะมันเกิดขึ้นได้ทุกขณะ สิ่งที่แน่นอนก็คือสิ่งที่ไม่แน่นอนโดยเฉพาะอาตมานี่คณะศรัทธา ไม่ธรรมดานะเป็นมหาด้วย และที่สำคัญเป็นเบาหวานด้วยคณะศรัทธา <laughs> เป็นหลายอย่าง ถ้าไม่มีพระเดชพระคุณพระพุทธญาณมุนีนี่ไม่แน่คณะศรัทธาไม่มีโอกาสมานั่งบนนี้นะโอ้เพราะอาตมานี่ก็ พูดง่ายๆดื้อขนาดเหมือนกันนะ <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ได้ขึ้นมานั่งนี่ก็ด้วยบารมีของพระเดชพระคุณพระพุทธญาณมุนี ตอนแรกอาตมาป่วยอาตมาก็ไม่รู้เป็นไรเนาะ นอนอยู่ เอ๊ะ ทำไมมันบังคับร่างกายไม่ได้ เอ้ย เราก็ยังหนุ่มยังแน่น ก็ไปบอกหลวงพ่อก็มาเยี่ยม บอกหลวงพ่อว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปครับโรงพยาบาล สักพักหนึ่งหลวงพ่อบอกไม่ได้ ไปวันนี้เลย ถ้าไปไม่ทันคณะศรัทธา ป่านี้คงจะไม่มานั่งปากดีวันนี้ได้นะคณะศรัทธา เพราะฉะนั้นคณะศรัทธาทั้งหลายก็อย่าประมาท ทำอะไรก็แล้วแต่อย่าประมาท ทำแล้วให้เราเกิดความสุข ทำแล้วให้มันเกิด เขาเรียกว่า ทำให้เกิดผล ผลที่จะได้ก็คือความทุกข์กายให้มันหมดไป ให้ความสุขใจมันเข้ามา แม้แต่บางครั้งมันจะทุกข์กาย แต่ถ้าเราสุขใจ โดยการที่เราได้ทำบุญ โดยการที่เราได้รักษาศีล โดยการที่เราได้กระทำภาวนา สิ่งเหล่านั้นแหละ กายมันจะเป็นยังไงไม่เท่าไหร่ แต่ขอให้ใจเรามันมีความบริสุทธิ์ ขอให้ใจของเรามันมีความสะอาด แค่นี้แหละคณะศรัทธา บุญก็เลยเกิดขึ้น เช่นเดียวกันคณะศรัทธา ในการที่ออกพรรษาแล้วก็เลย บอกกับคณะศรัทธาว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้จิตใจของเราเนี่ยมันดี ถ้าใจดีไม่ต้องกลัว แต่ถ้าใจไม่ดีเรียบร้อยคณะศรัทธา มโนปุพังขมาธรรมา มโนเศรษฐา มโนมยา ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ใจเนี่ยนะคณะศรัทธาเป็นประธานใจเป็นหัวหน้า ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ เช่นเดียวกันวันนี้คณะศรัทธาไม่ต้องไปคิดอะไรมาก อาตมาชี้แนะให้ว่าทำแล้วสุขใจแน่นอน สิ่งที่ท่านจะต้องไปเลือกทำก็คืออาตมาคำนวณไว้แล้วประมาณสักเกือบ40 คนในที่นี้เนี่ยอาตมาเชื่อเหลือเกินคณะศรัทธาวันนี้อย่างน้อยๆ40 กองจะต้องได้แน่นอน เพราะฉะนั้นทำแล้วให้เกิดสุขใจไปจองเลยคนละกองคนละกองคนละกองกฐิน999 แน่นอนเห็นไหมคณะศรัทธา เพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่ง่ายที่สุดที่เราจะกระทำก็คือการกระทำบุญที่บอกอย่างนี้ เพราะอะไรคณะศรัทธาหนึ่ง เราจะได้เห็นว่าอ๋อการสละมันเป็นอย่างนี้นี่เองทำแล้วเกิดความสุขใจทำแล้วเกิดความสบายใจและ1ปีมี1ครั้ง ปีหน้าเราจะทำได้ไหม ได้ แต่ถามว่าปีหน้าเราจะอยู่ถึงหรือไม่ ถามว่าพรุ่งนี้ เราจะอยู่ถึงหรือไม่ มันก็ไม่แน่นอน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างคณะศรัทธา เราจะหนีอะไรก็หนีได้ มีอยู่สิ่งหนึ่งที่เราหนีไม่ได้ จะหนีอื่นหมื่นแสนในแดนโลก พอโยกย้ายหลีกลี้หนีพ้นได้ แต่หนีหนึ่งขึ้นชื่อ คือหนีตายหาอบายที่จะหนีไม่มีเลย เราทุกคนหนีได้หมด ยกเว้นมัจจุก็คือความตาย ไม่สามารถที่จะหนีไปได้ เพราะความตายนี่มันฆ่าเราไปทุกเวลาทุกวินาที ยะถาทันเตนะโคปาโลคาโวโคจรังเอวังชราจะมัจจุจะเอวังปาเชนติ ความตายเนี่ยนะคณะศรัทธา เมื่อนายโคบาลน่ะนำโคไปสู่ที่หากินฉันใด ไปหาหญ้ากินน่ะนะ ทุกวันทุกวันก็เช่นเดียวกัน ความตายนี่แหละมันก็พรากเราไปทุกเวลา ทุกวินาที พรากยังไงคณะศรัทธา เมื่อก่อนเป็นหนุ่ม ตอนนี้เป็นยังไง ความเป็นหนุ่มก็หมดไป เมื่อก่อนผมมันดำ ตอนนี้เป็นไง ผมมันก็เริ่มขาว เพราะอะไร เพราะมันพรากไปทุกเวลาทุกวินาที วินาทีเมื่อกี้เราก็เอาคืนมาไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นอย่าประมาท การที่ไม่ประมาทก็คือสิ่งที่จะติดตามเราไปได้ก็คือปุญญานิปะละโลกัสสมิงปฏิฐาโหนติ ปานินันติ บุญ เป็นที่พึ่งทั้งสัตว์ทั้งหลายของสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ และโลกหน้า ไม่มีอะไรที่จะติดตามเราไปได้ นอกจากคำว่าบุญ บุญที่เราได้สร้างขึ้นมานี่แหละ ไม่ว่าท่านจะมาถวายภัตตาหาร ไม่ว่าท่านจะมารักษาศีล ไม่ว่าท่านจะมากระทำภาวนา สิ่งเหล่านี้ท่านเรียกว่ากิริยาวัตถุสาม ก็คือวัตถุที่จะกระทำให้เกิดบุญขึ้นมา ดังนั้นท่านทั้งหลายที่ได้มาร่วมกันณวันนี้ ได้มากระทำซึ่งคุณงามความดีณวันนี้ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงสำนึกและคิดไว้ว่า เราจะไม่ประมาท เราจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้เกิดความสุขทางกายและสุขทางใจ แม้บางครั้งสุขทางกายมันจะมีสิ่งที่เบียดเบียนมาที่เรียกว่าโรคก็ดี แต่ถ้าจิตใจของเรามีความสะอาดมีความสงบแน่นอนคณะศรัทธาไม่ต้องกลัว มุ่งไปข้างหน้าได้แน่นอน สิ่งที่จะติดตามเราไปสิ่งเหล่านี้แหละอย่างที่อาตมาภาพตั้งพระบาลีไว้ว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ การให้ธรรมเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง เมื่อคณะศรัทธาเป็นผู้ให้ไม่ว่าจะเป็นภัตตาหารก็ดี ไม่ว่าจะเป็นอามิสทานก็ดี ท่านเรียกว่าเป็นการให้อาตมาก็เป็นผู้ที่จะให้กลับไปก็คือการให้ธรรมเป็นทาน ในที่นี้ก็คือให้ความรู้ให้ความกระจ่าง ซึ่งอาตมาเองก็ไม่คงจะไม่มีปัญญาที่สามารถจะสั่งสอนได้ แต่ได้เอาธรรมะของพระพุทธองค์มาอธิบาย แล้วก็ขยายความเพื่อที่จะให้บรรดาคณะศรัทธาทั้งหลายได้นำไปคิดและพิจารณาว่าอ๋อจริงๆวันนี้ตลอด3เดือนมาที่ได้มาทำบุญในวันเข้าพรรษาจนวันนี้เป็นวันออกพรรษาแล้วเราได้อะไรกลับไปสิ่งที่ได้ทำให้เกิดความสุขเช่นไรสิ่งที่ได้ทำให้เกิดประโยชน์เช่นไรสิ่งเหล่านั้นแหละที่ท่านเรียกว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติการให้ธรรมเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวงสรุปคณะศรัทธาสุดท้ายนี้อาตมาภาพเองจริงๆก็อยากจะกล่าวอยากจะเทศอีกแต่เมื่อดูเวลาแล้วหลายหลายท่านกำลังนั่งมีสมาธิอยู่ก็อยากจะให้มีสมาธิที่แน่วแน่เพราะสมาธิของบางคน <laughs> บางครั้งก็ไปทางซ้ายนิดหนึ่งไปทางขวานิดหนึ่งและไม่ต้องแสดงความเคารพอาตมาภาพโดยการคำนับก็ได้เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาสาธุการกับบรรดาคณะศรัทธาทุกทุกท่านที่ได้มาร่วมกันในวันนี้ในวันธรรมัสสวนะเพื่อที่จะมาร่วมกันถวายพระจำนำพรรษาในวันออกพรรษาก็ขอให้คณะศรัทธาทั้งหลายจงมีความสุขมีความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาสุดท้ายนี้อาตมาภาพขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันเป็นที่พึ่งของพุทธศาสนิกชนทั้งหลายจงดลบันดาลให้ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายจงมีความสุขกายมีความสบายใจและเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลวิบูลย์พูนพ้นท่วนทั่วกันทุกคนดังรับประทานวิสัชนาเห็นเป็นเวลาสมควรแล้วเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้
สาธุ